ถามผมมาหลายคนเลยว่าผมอะใส่เสื้อกาดอะไรในการขี่มอไซค์จริง ๆ ผมไม่ได้ใส่เสื้อกาดนะทุกคนผมใส่เสื้อกันฝน นี่ชุดกันฝน Motowolf อันเนี้ยเป็นรุ่น 0403B ใส่มาจริงๆอะสมมติถ้าเลือกไซส์ที่มันพอดีตัวแล้วก็ใส่ขับขี่ได้ง่ายๆคล่องตัวนะครับผมเนี่ยใส่ออกมาจะสวยเหมือนเสื้อกาดเลยแต่จริงๆอันนี้คือชุดกันฝน Motowolf ครับผมที่สำคัญรุ่นเนี้ยคือมี reflect สะท้อนแสงด้วยนี่แบบนี้ แล้วก็ข้างหลังจะมี hood เห็น hood นี่ hood หมวกสามารถถอดออกได้นะครับนี่ถอดออกได้หรือว่าเราจะใส่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตเฉยๆก็ได้ เพื่อว่าป้องกันที่เวลาเราขับขี่แล้วฝนตกหนักนะและที่สำคัญมี reflect สะท้อนแสงแล้วมีช่องใส่ของสองข้างเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ นี่ครับผมแล้วก็ซิปด้านหน้าเป็นตีนตุ๊กแกยาวแถวยาวเลย นี่ดูแถวยาวเลยครับผมตีนตุ๊กแก แล้วก็ตัวซิปเขาอะเป็นซิปแบบกันน้ำนะทุกคนนี่เห็นปะนี่ซิปเป็นซิปกันน้ำกางเกงของเขาครับผมกางเกงใส่สบายไม่ว่ามีที่ครอบขานี่ที่ครอบรองเท้าด้วย ป้องกันรองเท้าเปียกเวลาขับขี่นะทุกคน แล้วก็ที่ครอบเท้าเนี่ยสามารถพับเก็บไปเป็นกางเกงปกติได้นี่ครับผม ชุดกันฝน 0403 Motowolf นะ ทุกคนใครสนใจดูตะกร้าด้านล่างได้เลย นี่ไม่ใช่เสื้อกาดนะทุกคนชุดกันฝนครับผม